ทยไม่ได้ก่อครับแต่ว่าคนไทยนั้นต้องรับกรรมเพราะว่าต้นตอของปัญหานี้นั้นคาดว่ามาจากเหมืองแร่ในประเทศเพื่อนบ้านหากรัฐบาลร,รักชาติจริงเราเห็นว่ารัฐบาลน,นั้นต้องทํางานหนักและเร็วกว่าน,นี้ครับในการปกป้องแม่น้ําและทรัพยากรธรรมชาติของชาติที่กําลังถูกคุกคามจากสารมลพิษที่ถูกปล่อยให้ไหลจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในประเทศไทยและกําลังส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อสุขภาพของคนไทย รุนแรงในที่นี้นะครับเราเห็นว่าหากพูดถึงการใช้น้ําประปาเพื่อการอุปรโภคบริโภคมีการค้นพบครับว่าในจังหวัดเชียงรายมี18หมู่บ้านที่ตรวจพบตะกั่วเกินมาตรฐานในน้ําประปาและมี4หมู่บ้านที่มีการตรวจพบสาหนูเกินมาตรฐานในน้ําประปาสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนและก็ พี่น้องประชาชนทุกท่านที่รับชมการถแถลงข่าวอยู่ทางบ้านนะครับผมผลิตวัชรศิลป์นะครับเป็นผู้แทนรัศดรแบบบัญชชรายชื่อจากพรรคประชาชนนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของพรรคแล้วก็ตัวแทนของกองโฆษกของพรรคนะครับในการมาถแถลงข่าวในประเด็นที่มีความสําคัญต่อพี่น้องประชาชนจะมีทั้งหมด4ประเด็นนะครับจะค่อยๆทยอยไปทีละประเด็นแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวเราจะจัดส่งเป็นเอกสารให้กับสื่อมวลชนเป็นเพรสบรีลิสตตามมาทันทีที่แถลงข่าวเสร็จนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ตกหล่นรายละเอียดทุกประการนะครับ ประเด็นที่1ครับที่ต้องการจะถแถลงในวันนี้นะครับซึ่งอาจจะใช้เวลาเอยอะที่สุดในทั้งหมด4 0ประเด็นก็คือความคืบหน้าเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าเห็นว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะยังมีการพูดคุยการนําเสนอบางส่วนที่ประชาชนอาจจะยังไม่ได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับก็เลยขออนุญาตมาถแถลงความคืบหน้าให้เห็นรายละเอียดทั้งหมดอย่างเป็นระบบนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางาคณะกรรมการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐมนูลนะครับก็ได้มีการลงมตินะครับเพื่อหาข้อสรุปในหลายประเด็นสําคัญครับเกี่ยวกับกลไกในการจัดทํารัฐมนูลฉบับใหม่เราต้องตั้งหลักอันนี้ก่อนนะครับว่าการมีสภาร่างรมนูลหรือว่าสทรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเป็นสิ่งที่พักประชาชนเราเรียกร้องมาโดยตลอดและก็เป็นสิ่งที่หลายพักนั้นเคยเห็นตรงกันแต่ตั้งแต่มีคําวิจัยสามนูล18ทับ258ออกมาเมื่อวันที่10กันยายน ที่เขียนเอาไว้นะครับว่าห้ามไม่ให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐมนูลโดยตรงหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับก็ไม่มีพรรคใดที่สามารถเสนอนกลไกสอสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้นะครับแล้วหากเราย้อนไปดูนะครับสามร่างแก้ไขรัฐมนูญของสามพรรคที่มีการเสนอเข้ามาสู่การพิจารณาโดยรัฐสภาในวาระที่หนึ่งเมื่อวันที่14ตุลาคมที่ผ่านมาก็จะเห็นชัดนะครับว่าในสามร่างไม่มีร่างไหนที่เสนอให้มีสอสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนได้ พอเป็นเช่นนี้ครับทางร่างของพรคประชาชนเราก็พยายามนะครับที่จะออกแบบกลไกโดยยึดสองหลักการสําคัญนะครับซึ่งท้ายสุดก็เป็นร่างที่รัฐภามีมติให้ใช้เป็นร่างหลักในการพิจารณาของชั้นคณะกรรมการหลักการที่1ที่เราพยายามจะยึดยึดถือครับคือพยายามส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนให้ได้มากที่สุดตราบใดที่ไม่ขัดกับคำวิจัยสารมนูญหลักการที่สองก็คือการป้องกันการผูกขาดโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าโดยสีใดสีหนึ่ง เพื่อพยายามจะทําให้สองหลักการนี้เป็นจริงนะครับเรามีทั้งหมด3ข้อเสนอนะครับที่ปรากฏอยู่ในภาพเบอร์1เบอร์2เบอร์สาที่เราออกแบบไว้นะครับเพื่อพยายามจะยึดสองหลักการนี้แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางคณะกรรมการนะครับก็มีการลงมติกันนะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับ3ข้อเสนอที่อยู่ในร่างของพรรคประชาชนอย่างไรขออนุญาตไล่เรียงไปทีละข้อข้อที่หนึ่งครับทางร่างของพรรคประชาชนได้มีการเสนอให้มีสิ่งที่เรียกว่า สภาที่ปรึกษาที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนด้วยข้อจำกัดของคำวิชาัยสารมนูญครับก็เลยทําให้กลไกใดๆก็ตามที่มีหน้าที่ในการร่างรัฐมนูญหรือมีอํานาจในการลงมติเกี่ยวกับเนื้อหาของร่างรัฐมนูญเนี่ยไม่สามารถมาจากการเลือกตั้งโดยตรงได้พอเป็นเช่นนี้ครับทางพรรคประชาชนเราจึงได้ออกแบบกลไกที่เรียกว่าสภาที่ปรึกษาการร่างรัฐมนูญซึ่งไม่ได้มีอํานาจในการร่างรัฐมนูญแต่มีอํานาจในการรับฟังและก็รวบรวมความเห็นของพี่น้องประชาชน พอออกแบบไว้เช่นนี้ครับก็เลยทําให้สภาที่ปรึกษานั้นจึงเป็น,นกลไกเดียวในบรรดาทุกร่างที่ยังจะสามารถมาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าพอมีการลงมติท้ายสุดแล้วกรรมธิการก็มีมติให้ตัดสภาที่ปรึกษาออกครับจะมี8เสียงของกรรมธิการสัดส่วนพักประชาชนนะครับที่ยืนยันลงมติให้คงไว้นะครับแต่มีอีกที่เสียงนะครับที่ลงมติให้ตัดสภาที่ปรึกษาออก แล้วก็มีอีกสามเสียงที่งดออกเสียงเลยเท่ากับว่าข้อเสนอที่หนึ่งจากกรรมธิการของพรรคประชาชนนั้นก็แพ้มติเสียงข้างมากของคณะกรรมธิการนะครับข้อเสนอที่สองครับเป็นข้อเสนอจากร่างของพรรคประชาชนที่เสนอว่าให้มีการเปิดให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าคู่หาเลือกตั้งเพื่อคัดกรองผู้ร่างรัฐธรรมนูนมาเบื้องต้นก่อนที่จะส่งให้รัฐภา,านั้นคัดเลือกต่อไปครับถ้าพูดในรายละเอียดนะครับเราจะเห็นว่า่างของพรรคประชาชนนั้นมีการเสนอให้ประชาชนเข้าคูหา เพื่อเลือกตั้งผู้ร่างมาทั้งหมด70คนโดยใช้ระบบเลือกตั้งคล้ายๆกับระบบการเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อที่เราคุ้นชินกันพอประชาชนเข้าูหาเลือกตั้งมาแล้ว70คน70คนนั้นก็จะถูกส่งต่อให้รัฐภานั้นคัดให้เหลือ35คนดังนั้นอันนี้ก็เป็นการพยายามจะอ,ออกแบบกลไกเพื่อให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นทางเกี่ยวกับกระบวนการเลือกผู้ที่จะมาร่างรัฐรรมนูญครับแต่เสียดายเช่นกันครับ ว่าพอมีการลงมติในชั้นคณะกรรมการก็มีเพียง8เสียงที่เป็นกรรมการสัดส่วนพรรคประชาชนที่ลงมติให้คงคกลไกดังกล่าวไว้โดยมีอีก14เสียงที่ลงมติให้ตัดก,กลไกดังกล่าวออกและก็มีอีกสองเสียงที่งดออกเสียงก็เลยเท่ากับว่าในข้อเสนอที่สองนี้ทางกรรมการพรรคประชาชนเขาก็แพ้โหวตไปเช่นกันส่วนข้อเสนอที่สามครับเป็นข้อเสนอที่ว่า ให้รัฐภานั้นคัดเลือกผู้ร่างโดยใช้สูตร20:21แทนการใช้เกณฑ์เสียงข้างมากอันนี้เป็นการพูดถึงเกณฑ์ว่าในขั้นตอนสุดท้ายที่รัฐสภาคัดเลือกผู้ร่างจะใช้เกณฑ์อะไรในการกําหนดหลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินคาว่า20:21นะครับก็ขออนุญาตอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับว่าคืออะไรสูตร20:21ครับเป็นการกําหนดว่าในเมื่อสมาชิกรัฐสภาคือสสกับสอวอมีทั้งหมด700คนในเมื่อผู้ร่างที่ถูกกาหนดไว้มีอยู่35คน พอเอา7จ็มร้อยหาร35กภากเท่ากับยี่สิบเราก็เลยกําหนดไว้ครับในร่างของเราว่าให้สมาชิกรัฐสภาที่รวมตัวกันได้2ี่สิคนนั้นมีสิทธิ์ในการคัดเลือกผู้ร่างได้หนึ่งคนซึ่งพอออกแบบเช่นนี้มันก็จะเป็นหลักประกันว่าคณะผู้ร่างรัฐบรรทนก็จะไม่ถูกผูกขาดโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าสีใดสีหนึ่งและก็จะทําให้คณะผู้ร่างนั้นมีตัวแทนที่มีความหลากหลายทางความคิดที่สะท้อนความหลากหลายทางความคิดที่มีอยู่ในรัฐสภาและมีอยู่ในสังคมถามว่าทําไมต้องเสนอแบบนี้ ทำไมสูตร20:11ถึงสําคัญก็เพราะว่าหากเราไม่ใช้สูตร2 0 1งแล้วไปใช้เกณฑ์เสียงข้างมากสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราใช้เกณฑ์เสียงข้างมากคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือสีใดสีหนึ่งที่อาจจะมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภายกตัวอย่างเช่นอาจจะมีพรรคการเมืองสีหนึ่งมีสอสอ200คนหลังจากการเลือกตั้งครั้งถัดไปแล้วมีสอวอที่คิดคล้ายกันหรือว่าสีเดียวกันอีกร้อยหกสิบคนรวมกันเป็นส6 0ร้อยหกสิบคนซึ่งเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา เสียงข้างมากนั้นก็อาจจะสามารถผูกขาดการครัดเลือกผู้ร่างได้อย่างเบ็ดเสร็จเทียบกับว่าสีนั้นสามารถเลือกผู้ร่างทั้ง35คนได้แบบเบ็ดเสร็จนะครับดังนั้นเลยเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับว่าอย่างน้อยในประเด็นนี้กรรมธิการเสียงส่วนใหญ่ครับเกือบจะมีฉันทามติเห็นด้วยกับข้อเสนอของพรรคประชาชนให้ใช้สูตร2 0 1งแทนเกณฑ์เสียงข้างมากนะครับจะเห็นว่าเห็นด้วยกับข้อเสนอของพรรคประชาชน19คนซึ่งรวม8เสียงพรรคประชาชนอยู่นั้นด้วย ไม่มีใครไม่เห็นด้วยเลยแล้วก็มีงดออกเสียงสิบคนแต่เรนั้นกล่าวโดยสรุปครับพอเป็นเช่นนี้ถ้าถามความรู้สึกของผมในฐานะตัวแทนจากพักประชาชนนะครับก็ต้องบอกว่าผลการลงมติของกรรมธิการในสัปดาห์ที่แล้วนั้นมีเรื่องที่ทั้งน่าผิดหวังและน่ายินดีผสมกันไปน่าผิดหวังก็เพราะว่าสองจากสามข้อเสนอของเราไม่ว่าจะเป็นการเสนอให้มีสภาที่ปรึกษาที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนหรือไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอให ประชาชนั้นได้คัดเลือกผู้ร่างเบื้องต้นก่อนจะส่งไปให้รัฐพาคัดเลือกนั้นแพ้เสียงข้างมากของในการลงมติของคณะกรรมการแต่เรื่องที่น่ายินดีก็คืออย่างน้อยเราสามารถผลักดันหนึ่งจากสามข้อเสนอก็คือการใช้สูตรยี่สิบจบหนึ่งได้สําเร็จพอสูตรยี่สิบจบหนึ่งอยู่ในร่างของคณะกรรมการเราก็สามารถรับประกรันได้ครับว่าอย่างน้อยที่สุดการคัดเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยรัฐพานั้นจะไม่ถูกผูกขาดโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งและ พี่น้องประชาชนก็จะยังคงมีส่วนร่วมในการกําหนดผู้ร่างผ่านปูหาเลือกตั้งสองสองผู้ได้ง่ายคือหากพี่น้องประชาชนเลือกสอสองจัดพักได้เยอะพักนั้นก็จะมีโอกาสหรือว่ามีสิทธิ์ในการคัดเลือกผู้ร่างที่อาจจะมีจุดยืนกใกล้เคียงกันเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญได้เยอะขึ้นตามมาเช่นกันนะครับอันนี้คือบทสรุปที่เกิดขึ้นในการลงมติของชั้นคณะกรรมการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมเข้าใจดีครับว่าหลายพัคส่วนก็อาจจะยังมีข้อกังวลอยู่ ผมเห็นว่ามีคณะกรรมการท่านหนึ่งครับก็ออกมาวิจารณ์ว่าสูตร2 0่สิบหนึ่งอาจจะไม่ใช่ยาวิเศษเแล้วเพราะว่าประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในการคัดกรองผู้ร่างมาเบื้องต้นแต่ก็ต้องเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าข้อท็จจริงนั้นก็คือคณะกรรมการเสียงส่วนใหญ่นะครับรวมถึงกรรมธิการที่ออกมาพูดประโยคนี้ด้วยนะครับก็ไม่ได้ลงมติเห็นชอบกับข้อเสนอของพรรคประชาชนที่เสนอให้ประชาชนนั้นคัดกรองผู้ร่างมาเบื้องต้น70คนก่อนส่งให้กับให้รัฐสภาคัดเลือกให้เหลือ35คน แต่นอกจากนั้นครับคณะกรรมการท่านอื่นรวมถึงกรรมการท่านนี้ก็ไม่ได้เสนอวิธีการอื่นที่จะป้องกันการผูกขาดได้มากกว่าสูตร20่ิบีหนึ่งมีหนำซ้ำถ้าเราไปดูร่างแก้ไขมนูญของทัรคต้นสังกัดของกรรมการท่านนี้ก็จะเห็นว่าในขั้นตอนสุดท้ายที่รัฐสภาคัดเลือกผู้ร่างก็กําหนดให้ใช้เกณฑ์เสียงข้างมากซึ่งผมก็ยืนยันว่ามีความสุ่มเสี่ยงที่นําไปสู่การผูกขาดมากกว่าสูตรยี่สิบจีหนึ่งยซ้ำส่วนอีกประการหนึ่งครับเราก็เข้าใจดีว่าอาจจะมี ความเข้าใจจากบางภาคส่วนหรือความพยายามจะสร้างความเข้าใจในบางภาคส่วนว่าการที่กรรมธิการเสียงข้างมากไม่เติมสะสะรหรือว่าสภาร่างรัฐมนูญตามข้อเสนอของกรรมธิการพักเพื่อไทยเข้ามานั้นจะทําให้ผู้ร่างมีความยึดโยงกับประชาชนน้อยลงแต่ข้อไท้จริงไม่เป็นเช่นนั้นครับต้องยืนยันว่าประการแรกสะสะรที่กรรมธิการจากพักเพื่อไทยเสนอให้เติมเข้ามานั้นไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้วถ้าพูดให้ชัดกว่านั้นในการลงมติ ว่าจะเติมสทร,รตามข้อเสนอของกรรมิการพักเพื่อไทยเข้ามาหรือไม่ <S 2> <2> <S ไม่ได้เป็นการลงมติใดๆเลยเกี่ยวกับว่าสทร,รนั้นจะมีที่มาอย่างไรเป็นเพียงการลงมติตามภาพครับว่าผู้ร่างนั้นจะมีเป็นหนึ่งระดับคือเป็นกรรมธิการร่างหรือเป็นสองระดับที่มีการเติมสทร,รเข้ามาอีกท่านหนึ่งนะครับดังนั้นผมย้ํานะครับข้อเสนอจากกรรมธิการพักเพื่อไทยให้เติมสตร,รเข้ามาที่กรรมธิการเสียงข้างมากมีมติไม่ได้เห็นด้วย ไม่ได้เป็นการเสนอสอสอที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนและการลงมตินั้นก็ไม่ได้เป็นการลงมติเกี่ยวกับว่าสอสอที่ว่านี้จะมีที่มาอย่างไรเป็นเพียงการลงมติว่าผู้ร่างจะมีหนึ่งระดับหรือสองระดับนะครับดังนั้นกล่าวโดยสรุปนะครับในสัปดาห์นี้นะครับทางพวกเรากรมิการจากพรรคประชาชนนะครับก็จะทําเต็มที่ครับในการพยายามจูงมือทุกภาคส่วนในกรมิการนะครับ <S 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 เพื่อเดินหน้าพิจารณามาตราที่เหลืออยู่ของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จโดยเร็วที่สุดนะครับโดยอย่างน้อยที่สุดครับ ตามทไลายที่เราได้ประกาศไปแล้วนะครับเราเห็นว่าการพิจารณาในชั้นของคณะกรรมิการนั้นควรจะเสร็จภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับเพื่อให้รัฐบาลน,นั้นเปิดประชุมสภาสมัยวิสามันช่วงต้นเดือนธันวาคมก่อนที่จะถึงวันที่ส2องธันวาคมที่จะมีการเปิดประชุมสามัญเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่2และหากเป็นเช่นนั้นในเมื่อกฎหมายกำหนดว่าต้องรอ15วันระหว่างวาระ2กับวาระสามก็จะทําให้รัฐบาลน,นั้นสามารถพิจารณาวาระสามนั้น เสร็จได้ทันก่อนสิ้นเดือนธันวาคมอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของประเด็นที่1นึ่นครับเรื่องร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญครับประเด็นที่2ครับที่มีความสําคัญเช่นกันนะครับที่ต้องการจะแถลงข่าวแล้วก็ให้ข้อมูลกับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนในวันนี้ก็คือปัญหาเรื่องสารพิษในแม่น้ํากแล้วก็แม่น้ําสายนะครับซึ่งสสที่รับผิดชอบและติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดก็คือสสพัทรพงศ์ลีรพัฒน ซึ่งเป็นสอสอพรรคประชาชนจังหวัดเชียงใหม่และปัจจุบันก็เป็นประธานคณะอนุกรรมธิการมลพิษทางน้ําข้ามแดนด้วยเช่นกันต้องบอกว่าเป็นปัญหานี้เป็นปัญหาที่ใหญ่มากครับที่กระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนคนไทยถ้ากล่าวโดยสรุปนะครับตอนนี้ปัญหาเรื่องสารพิษในแม่น้ํากแม่น้ําสายนั้นมีความรุนแรงมีความเรื้อรังมีความกว้างขวางขึ้นเรื่อยๆนะครับรุนแรงในที่นี้นะครับเราเห็นว่าหากพูดถึงการใช้น้ําประปาื่อการอุปภโรคบริโภค มีการค้นพบครับว่าในจังหวัดเชียงรายมี18หมู่บ้านที่ตรวจพบตะกั่วเกินมาตรฐานในน้ำปราปาและมี4หมู่บ้านที่มีการตรวจพบสารหนูเกินมาตรฐานในน้ำปราปายิ่งไปกว่านั้นครับในมุมของการเกษตรเราก็เห็นว่าข้าวนาปีที่มีการใช้น้ำจากแม่น้ำเหล่านี้ก็เริ่มมีการเกล็ดเกี่ยวแล้วแต่ณปัจจุบันรัฐบาลก็ยังไม่ได้มีการตรวจนะครับจนสามารถรู้ได้ว่าข้าวที่ใช้น้ำเหล่านี้นั้นมีสารปนเปื้อนหรือไม่หรือหากจะพูดในมิติของการท่องเที่ยวครับ เราก็เห็นว่าธุรกิจท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ําโดยเฉพาะแม่น้ำปกที่อาจจะมีประเพณีกับลุ่มน้ํามากมายนั้นก็ต้องปิดตัวลงไปเพราะปัญหาดังกล่าวฉะนั้นกล่าวเลยว่าปัญหานี้กระทบที่้องประชาชนทุกภาคคนอย่างรุนแรงยิ่งไปกว่านั้นครับปัญหานี้ก็ยังมีความรือรังเพราะเป็นปัญหาที่มีมาคาดว่ามีมาอยู่เกือบจะเกินหนึ่งปีแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย,อย่างครบถ้วนอย่างมีประสิทธิภาพเพียงพอ แล้วที่น่ากังวลไปมากกว่านั้นครับคือเราเห็นว่าปัญหานี้มีความกว้างขวางม,มากขึ้นเพราะล่าสุดครับปัญหาดังกล่าวได้ลุกลามไปถึงแม่น้ําโขงและก็แม่น้ําสารวินที่เป็นปลายทางของแม่น้ําสายอื่นๆแล้วนะครับมีการตรวจพบสารหนูเกินมาตรฐานในแม่น้ําโขงถึงสองเท่าต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าปัญหานี้ถ้ากล่าวโดยสรุปเป็นตัวอย่างของปัญหาที่ไทยไม่ได้ก่อครับแต่ว่าคนไทยนั้นต้องรับกรรมเพราะว่าต้นตอของปัญหานี้นั้นคาดว่ามาจากเหมืองแร่ในประเทศเพื่อนบ้าน ต่ครับข้อเสนอที่ภาคประชาชนมีต่อรัฐบาลครับคือเราเรียกร้องให้รัฐบาลน,นั้นยกระดับในการดําเนินการ2อย่างคู่ขนานกันอย่างที่1คือภายในประเทศก็ต้องทาเต็มที่ในการป้องกันและแก้ไขผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนแต่อย่างที่2คือในเวทีระหว่างประเทศก็ต้องแก้ปัญหาที่ต้นต่อผ่านเวทีเจรจาร,ระดับนานาชาติหากจะลงรายละเอียดมากกว่านั้นนะครับภายในประเทศเรามีอยู่ทั้งหมด4ข้อเสนอครับที่ต้องการให้รัฐบาลดาเนินการอย่างที่หนึ่งครับ เราต้องการรัฐบ,บาลน,นั้นจัดสรรงบประมาณเพื่อคงความถี่ในการต,วตรวจสารพิษในแม่น้ํานะครับล่าสุดครับรกรมควบคุมมลพิษนะครับออกมาบอกว่าอาจจะมีการลดความถี่ในการตรวจถึง4ี่เท่าจากเดิมที่ตรวจสองครั้งต่อเดือนจะเปลี่ยนเป็นตรวจหนึ่งครั้งทุกๆสองเดือน,นครับดังนั้นอย่างแรกคือรัฐบ,บาลต้องเร่งจัดหางบประมาณเพื่อคงความถี่ในการตรวจสารในแม่น้ําอย่างที่2ครับรัฐบ,บาลต้องจัดสารงบประมาณเพื่อตรวจข้าว ที่ปัจจุบันกาลังเก็บเกี่ยวและจะถูกส่งต่อให้คนไทยนั้นบริโภคนะครับว่ามีความส่มเสียมีสารปนเปื้อนหรือไม่อย่างที่3ครับคือรัฐบาลต้องเตรียมการในการจัดหาแหล่งน้ําทดแทนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่รับผลกระทบและอย่างที่4ครับเราเห็นว่ารัฐบาลนั้นจําเป็นครับที่ต้องมีการเปิดเผยข้อมูลและก็สื่อสารกับพี่น้องประชาชนอย่างชัดเจนเพื่อที่ว่าทําให้ประชาชนนั้นตระหนักถึงปัญหาแต่ในอีกมุมนึงก็ไม่ได้ตหนกเพราะการที่ไม่เข้าถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการจากภาครัฐ ในส่วนของเวทีระหว่างประเทศครับเราเสนอให้รัฐบาลนั้นแก้ไขปัญหาที่ต้นต่อซึ่งทเกี่ยวกับเมืองแร่ในประเทศเพื่อนบ้านด้วย2ข้อเสนอด้วยกันอย่างแรกครับเราเห็นว่าประเทศไทยนั้นต้องรีบเสนอตัวเป็นเจ้าภาพครับในการประชุมทหุภาคีเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวซึ่งในการประชุมนั้นจําเป็นจะต้องมีอย่างน้อยครับทั้งประเทศเมียนมาและลาวซึ่งเป็นประเทศต้นน้าและประเทศจีนครับซึ่งปัจจุบันครองตลาดแร่ส่วนใหญ่ของโลกเราต้องการจะใช้เวทีะหุภาคีนี้ ในการดําเนินการแลกเปลี่ยนข้อเสนอได้ข้อสุขถึงมาตรการต้องดำเนินการรวมถึงการศึกษาร่วมกันว่าสามารถใช้กฎหมายของประเทศไทยได้บ้างของประเทศใดได้บ้างเพื่อที่ว่าจะแก้ปัญหามโมลพิษที่แหล่งกําเนิดในประเทศนั้นๆส่วนข้อเสนอที่สองครับในส่วนของกลไกระหว่างประเทศครับคือเราเห็นว่าในเมื่อนายกก็ปัจจุบันอยู่ที่ประเทศจีนแล้วก็ควรจะเร่งหาดูอกับรัฐบาลจีนครับเพื่อนัดถกเจรจา,าผู้พาคีไทยลาวเมียนมาจีนนะครับโดยอาจจะอ้างถึงนะครับ ตัวกลไก LMEC เกี่ยวกับเรื่องการจัดการมลพิษในแม่น้ําซึ่งจีนก็มีส่วนร่วมอยู่แล้วรวมไปถึงการหารือกับรัฐบาลจีนครับเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎระเบียบในการบริหารจัดการและก็ตรวจสอบห่วงโซ่การทําเหมืองเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมดังนั้นครับในประเด็นนี้กล่าวโดยสรุปหากรัฐบาลรักชาติจริงเราเห็นว่ารัฐบาลนั้นต้องทํางานหนักและเร็วกว่าน,นี้ครับในการปกป้องแม่น้ําและทรัพยากรธรรมชาติของชาติที่กาลังถูกคุกคามจากสารมลพิษ ที่ถูกปล่อยให้ไหลจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในประเทศไทยและกําลังส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อสุขภาพของคนไทยต่อไปประเด็นที่สามครับเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสัมปทานทางด่วนข้ามทศวรรษนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สสที่รับผิดชอบก็คือสสสุรเชษประวินบงวุฒินะครับซึ่งได้มีการถแถลงข่าวโดยละเอียดไปก่อนหน้านี้แต่ผมขออนุญาตสรุปข้อเสนอที่จะยิงตรงไปที่รัฐบาลอีกรอบหนึ่ง ทางผมและทักประชาชนเราย้ำมาตลอดนะครับว่ารัฐบาลที่บริหารประเทศอยู่ณเวลานี้เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจเฉพาะการตอนอภิปรายแถงนโยบายผมก็ได้ย้ำชัดในที่ประชุมสภานะครับว่าแม้รัฐบาลจะอยู่สั้นแต่รัฐบาลต้องไม่ไดำเนินการอะไรที่สร้างความเสียหายระยะยาวหนึ่งในปัญหาที่เรามีความกังวลครับว่ารัฐบาลน,นั้นจะเร่งดําเนินการและสร้างความเสียหายให้กับคนไทยข้ามทศวรรษก็คือเรื่องของการขยายสัมปทานทางด่วนให้กับเอกชนไปอีก20กว่าปี จากเดิมที่จะสิ้นสุดปี2578มีความพยายามจะขยายไปถึงปี2601ซึ่งอาจจะพ่วงมากับสิทธิ์ในการก่อสร้างโครงการทางด่วนชั้นที่2หรือว่าที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าโครงการดับเบิลเด็กหากจะสรุปข้อกังวลที่สสตุรเชชได้เปิดเผยโดยละเอียดเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับผมคิดว่าเรามี3ข้อกังวลหลักๆเกี่ยวกับความพยายามตรงนี้ข้อกังวลที่1ครับเรามีความกังวลว่าการขยายสัมปทานให้กับเอกชนเจ้าเดิม จะทําให้เรานั้นเสียโอกาสครับในการบริหารจัดการหรือว่าออกแบบมาตรการเรื่องทางด่วนที่อาจจะตอบโจทย์ที่น้องประชาชนได้มากกว่าเดิมยกตัวอย่างเช่นครับหากรัฐบาลมีการเปิดสมัทานใหม่อีกรอบแทนที่จะไปขยายสมปทานให้กับเจ้าเดิมก็จะเป็นโอกาสที่เราเปิดให้เอกชนนั้นมาแข่งขันกันว่าจะเสนอข้อเสนออะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุดหรือตัวอย่างหนึงครับหากรัฐบาลต้องการจะคิดค้นทางเลือกทางนโยบายใหม่ๆเช่นอาจจะบอกว่าต้องการจะลดค่าทางด่วน หรือว่าแม้กระทั่งให้ขึ้นทางด่วนฟรีช่วงตอนกลางคืนนะครับเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนปัจจุบันก็ยังทาไม่ได้หากถูกติดล็อกกับสัญญาสัมปทานเดิมดังนั้นข้อกังวลที่1นึ่งคือเราเกรงว่าการขยายสัมปทานให้กับเอกชนเจ้าเดิมจะทําให้รัฐบาลเสียโอกาสเรื่องพวกนี้ข้อที่2ครับเรามีความกังวลว่าการเดินหน้าโครงการดับโบเด็กนั้นจะทําให้พี่น้องประชาชนคนไทยต้องเสียภาษีไปกับโครงการที่ได้ไม่คุ้มเสีย พราะในมุมหนึ่งเราเห็นว่ามูลค่าการลงทุนกับโครงการดับเบิลเด็กสนะครับสูงถึง 34, 8 0 0ร้อยล้านบาทแต่หลายฝ่ายครับก็ออกมาทักท้วงว่าการดับเบิลเด็กนั้นอาจจะไม่สามารถแก้ไขปัญหารถติดบนทางด่วนได้จริงเพราะว่าไม่ได้เชื่อมลงสู่คื้นราบโดยตรงนะครับก็จะทําให้คอขวดนั้นยังคงด้ำบงอยู่อยู่ดีส่วนข้อกังวลที่3ครับคือเรามีความกังวลว่าการรับเงื่อนไขสัมปทานครั้งนี้ครับจะถูกตั้งคำถามเรื่องความไม่โปร่งใสและจะทําให้พี่น้องประชาชนนั้นสูญสูญเสียสิทธิ์ในการร่วมตัดสินใจ เราเห็นว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับคือการทางพิเศษแห่งประเทศไทยปัจจุบันก็ยังไม่ยอมที่จะเปิดเผยรายละเอียดเรื่องโครงการดับเบิลเด็กให้สภาและก็พี่น้องประชาชนนั้นได้ตรวจสอบก่อนที่จะเข้าสู่การประชุมคอรมอลนั่นหมายความว่าหากเข้าสู่การประชุมคอรมอแล้วคอรมออนุมัติไปแล้วและถึงมาเปิดเผยก็กลายเป็นว่าประชาชนไม่ได้มีโอกาสในการตรวจสอบหรือร่วมตัดสินใจร่วมทักท้วงก่อนหน้าที่คอรมอจะเดินหน้าเลยและยิ่งไปกว่านั้นครับเราเห็นว่ารัฐบาลสปอคกิทนั้นก็ไม่ควรจะเร่งตัดสินใจเรื่องนี้แต่ควรจะรอให้พักการเมืองต่าง ที่กาลังจะเข fiz ้าส <asan> ู่สามเลือกตั้งนั้นมันนาเสนอจุดยืนและนโยบายของตนเองว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นตัดสินใจผ่านคู่หาเลือกตั้งดังนั้นในประเด็นนี้ครับผมขอย้าข้อเสริของสสสุรเชษอีกรอบนะครับว่าพรรคประชาชนเราเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นออกมายืนยันครับว่าจะไม่ตัดสินใจเดินหน้าขยายสัมปทานให้กับเอกชนพ่วงกับโครงการดับเบิลเด็กแต่จะปล่อยให้เป็นการตัดสินใจของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งชุดถัดไป หากรัฐบาลชุดนี้ยังคงเร่งรัดเดินหน้าเรื่องนี้ต่อก่อนการเลือกตั้งก็อาจจะเจอข้อข้อรหาครับว่าสาเหตุที่รัฐบาลเร่งรีบนั้นไม่ใช่เพราะว่าโครงการนี้มีประโยชน์ต่อประชาชนมหาศาลจนไม่สามารถรอรัฐบาลชุดถัดไปมาตัดสินใจได้แต่อาจจะเป็นเพราะว่าโครงการนี้คือโอกาสที่พลาดไม่ได้ครับของรัฐบาลชุดนี้ในการเก็บสะสมกระสุนเพื่อใช้ในการเลือกตั้งที่จะมาถึง ส่วนประเด็นสุดท้ายครับประเด็นที่4ที่อยากจะขออนุญาตแถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้นะครับก็คือกรณีเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ําท่วมนะครับอันนี้ความจริงทางตัวแทนของพรรคประชาชนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เดชปน์สุก,กําเนิดสอสอทวิบงโตทว,วิบงจากอุธยาหรือว่าสอสอจากจังหวัดนนทบ,บรุรีหลายคนได้มีการเสนอโดยละเอียดไปแล้วถึง5ข้อเสนอที่เราเสนอให้รัฐบาลในการแก้ไขปัญหาน้ําท่วมนะครับจะขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดซ้ําแต่ประเด็นหนึ่งครับหรือว่าหนึ่งข้อเสนอจากห้าข้อเสนอที่ผมจาเป็นต้องย้ําอีกรอบ เพราะเป็นประเด็นที่เราคาดหวังใช้คอรมอรมีมติในการประชุมคอรมอรวันพรุ่งนี้ครับคือการทบทวเนเรื่องแนวทางการเยียวยาประชาชนในพื้นที่น้ําท่วมปัจจุบันครับถ้าเราอ้างอิงมติคอรมอรเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับจะเห็นว่ามีมติให้มีการช่วยเยียวยการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาที่น้องประชาชนที่ถูกกระทบจากน้ําท่วมเนี่ยเป็นลักษณะรูปแบบเหมาจ่ายอัตราเดียวก็คือครเรือนละ9,000บาท นะครับสำหรับใครที่อาจจะมีน้ําท่วมขังเกินกว่าเจวันหรือว่าอาจจะน้อยกว่าเจ็วันแต่ว่ามีบ้านเดือนเสียหายนะครับเราเห็นว่าพอเป็นเช่นนี้อาจจะเกิดปัญหา2ประการด้วยกันปัญหาที่1คือหลายครั้งเงิน9,000บาทก็จะเข้าถึงมือประชาชนหลังจากที่น้ําลดลงมาแล้วฉะนั้นที่ความจริงแล้วความลำบากของพี่น้องประชาชนนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่น้ําท่วมทําให้ไม่สามารถหาไรายได้เหมือนเดิมได้แล้วก็เพิ่มค่าใช้จ่ายหลายปร,ารประการประการที่2ครับก็มีข้อทักท้วงว่า การให้ในอัตราเหมาจแบบนี้อาจจะไม่เป็นธรรมเพราะกลายเป็นว่าบ้านเดือนที่น้ําท่วม7จ็วันกับบ้านเดือนที่น้ําท่วมมา3าสเดือนนั้นจะรับเงินเดียวยาทับเทียมกันนะครับดังนั้นข้อเสนอของพักประชาชนครับซึ่งเป็นหนึ่งในหข้อเสนอที่เราได้แถลงไปครับคือต้องการให้ครมบอมีมติทบทวนเกณฑ์การเดียวยานะครับโดยการเปลี่ยนครับจากการชดเชยการเดียวยาแบบอัตราเดียว9 00 0บาทมาเป็นการชดเชยแบบ9 0 0 0ันบาทต่อเดือนนะครับเพื่อความเป็นธรรมระหว่างบ้านเดือนที่น้ําท่วมมากน้ําท่วมน,น้อยหรือว่าน้ําท่วมนานกับน้ําท่วมสัน้น ทั้งหมดนี้ครับก็เป็น4ประเด็นนะครับที่ขออนุญาตแถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้ครับแล้วก็ยินดีถ้าเกิดว่ามีคําถามเพิ่มเติมอะไรสิด้วยดีครับไม่ครับเนื้อะกรรมธิการรียบร้อยค่ะดูประเมินแล้วแนวโน้มในการผ่านวาระของวาระสามเป็นยไงบ้างขอที่คือตามที่จะอภิปรายเรื่องอะไรคือตามไทม์ไลน์นะครับผมขอกลับไปที่หน้าไทม์ไลน์ตามไทม์ไลน์ครับทางผมและกรรมธิการจะรับประชานสุดคือทำเต็มที่ ในการจูงมือทุกภาคส่วนให้พิจารณาเสร็จชั้นคณะกรรมการการเงินกิจการโดครับซึ่งก็เท่ากับว่าเราเหลือประมาณสองสัปดาห์เต็มๆในการพิจารณาครับผมก็ยังเชื่อว่ายังมีความเป็นไปได้ครับแล้วหากเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็จะทำให้การพิจารณาวาระสองสามารถเกิดขึ้นได้ในการประชุมใหม่ที่สามัญตามที่คณะประสาชุมนิยมครับและจะทําให้การพิจารณาวาระสามเสร็จทันต่อสิ้นเดือนธันวาคม ถ้าจะเชื่อมโยงกับเรื่องอธิบายและว,วังใจก็ย้ำเรื่องเดิมของรัฐประชาชนฐสามข,ข้อซึ่งหนึ่งงานก็คือการเรียกร้องว่ารัฐบาลจะต้องมีการเปิดสมัยประชุมวิสาม,มัญเพื่อพิจาราณราร่างแก้ไขรยู่ย่าน้อยที่สุดในวาระที่สองเพราะหากเราคำนวณแล้วครับถ้าไม่มีการเปิดสมัยประชุมวิสาม,มัญแล้วไปรอวันที่สิบสองธันวาจะเข้าสึงการพิจารณาในวาระสองเนี่ยมันจะเสร็จไม่ทันในวาระสามภายในสิ้นเดือนันวาคมที่เราได้ขีดเช่นไป การดำเนินการในคณะกรรมการเราพยายามที่จะหาสมรรถติให้ได้มากที่สุดเพราะเรารู้ดีว่าร่างกัจะหาวาระสามได้เนี่ยไม่ได้ยึดแค่เสียงข้างมากแต่ต้องได้สมรรถติทุกฝ่ายนอกจากเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐบาลแล้วต้องได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของฝ่ายค้านต้องได้หนึ่งในสามของสวนะครับเพระนั้นในประเด็นต่างๆที่มีการดำเนินในคณะกรรมการเนี่ยเราพยายามจัดการสมรรถติให้ได้มากที่สุดแต่หากจำเป็นจริงๆที่จะต้องมีการลงมติเพราะความเห็นมีความแตกต่างกันอยู่เราก็มีการดำเนินการลงมติแล้วก็คต๊ะ เสียข้างมากของคณะกรรมการกาแม้ว่าเสียข้างน้อยจะมีสิทธิ์สมดค,ความเห็นเพื่อไปดำเนนกรต่อในที่ประชุมรัฐสภาก็ตามแต่ผมคิดว่าประเด็นที่เป็นสาระสาคัญหลัเกี่ยวกับค,บคนไกในการจัดคาร่างเนี่ยก็เป็นไปตามที่ผมได้สรุปที่ได้มีการลงมติไปเมื่อส,สัปดาห์ที่ผ่านมาดังนั้นผมคิดว่าในเชิงของประเด็นอื่นที่ยังเหลืออยู่ม,มากแบบนี้เนี่ยก็คาดการว่าน่าจะมีข้อตกลน้อยกว่าอขาอบคุณนะครับ ครับขอบคุณทุกคนมากครับสิ่งที่เพื่อไทยเรื่องของสัพพะเพื่อนี่คำถาตอคนับคือผมคิดว่าเรื่องของการยื่นอภิปรายต้องใจนะครับผมคิดว่าทางประชาชนเราก็แถลงเงื่อนไขเราสามข้อชัดเจนนะครับก็เป็นเช่นนั้นนะครับเราก็โดยส่วนของพรรคเพื่อไทยเราก็ครบสิทธิพรรคเพื่อไทยแต่ว่าในเมื่อเขาเป็นสายการเชื่อมตอกันอยูนหลายคนเขาก็มีสิทธิ์ที่จจะยื่นด้วยตัวเอง แต่ผมคิดว่าอย่างไรก็ตามในฐานะผรประ,ประกการรงวกันเน่ยาการอยู่ร่ก,กันถึงเป้าหมายถึงแนวทางก็ได่น,นด่น่อมกันพิลต่อการทํางี